นะครับ
แม่วิภานี่เป็นใครครับ
แม่วิภาแม่กูนี่แหละครับแม่กูนี่แหละครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับพี่โป้ง
สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับรายการรสสำเร็จครับรายการที่จะนำวัตถุดิบง่ายๆในร้านสะดวกซื้อมาทำให้เป็นเมนูอร่อยๆครับผมวันนี้เราไปทำเมนูไก่ป๊อปซอส
ครับ
พริกเผามันจะเป็นแบบไก่ป๊อป
เดี๋ยวนึกก่อนกำลังนึกภาพอยู่นะนึกภาพอยู่นะไหนเล่ามาดิ
ไปคลุกกับซอสเผ็ด
เออ
เราเลยเอาเป็นทำเป็นซอสน้ำพริกเผา แบบไทยๆเพราะว่าอันนี้คือไก่ป๊อปเนี่ยมันหาได้ในร้านสะดวกซื้อไงนะครับอันนี้เรามีไก่ป๊อปสำเร็จเรามาทอดได้เลย
อ่า โอเค
แล้วก็ ไม่มีอะไรเลยซอสพริกเผาเราก็มีน้ำพริกเผา
ไม่มีปรุงรสอะไรเลยเหรอ
คือวันนี้ผมได้น้ำพริกเผาของแม่วิภามา
จ้ะ
อันนี้สั่งออนไลน์ได้นะครับในเพจแม่วิภานะครับ
แม่วิภานี่เป็นใครครับ
แม่วิภาแม่กูนี่แหละครับแม่กูนี่แหละครับ
อ๋อแม่โป้งเลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้ยงานอวยก็มาเนาะอืม
คือน้ำพริกเผาแม่วิภาเนี่ย
อืม
เขาปรุงรสชาติมาในนี้แล้วเอาไปผัดได้เลยตัวนี้จะมาทำซอสพริกเผาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีงาขาวโรยนะครับ
อืม
น้ำมันพืชแล้วก็แป้งมันหน่อยหนึ่งไว้เดี๋ยวทำซอสแล้วก็จะมีต้นหอมซอยเดี๋ยวไว้ผมจะโรยหน้าหน่อยหนึ่
อืมอืม
ง
นี่เนื้อของน้ำพริกแม่วิภานี่ไม่ธรรมดานะ
เอ้ยเขามีหลายรสด้วยนะเราก็รอน้ำมันร้อนฉีกซองเลยเตรียมทอดน้ำมันร้อนยังไม่รู้ลองก่อน
โอ
โอ้เคได้
ได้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 
มาแล้วก็ทอดเลย แล้วก็ทอดไก่ป๊อปของเราให้เหลืองกรอบนะครับ นี่ให้เหลืองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน
อืม
นี่นะคือไก่ป๊อปของเรานี่ เดี๋ยวเรามาทำซอสพริกเผากันใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ
อย่าขัดใจแม่วิภา
เอ้ย
ระวังกระเด็นนะจ๊ะ
น้ำพริกเผาสัก2ช้อนนะครับ น้ำพริกเผาลงไปผัด พริกมาอีกแล้ว เติมน้ำลงไปนิดนึง
<coughs> จะละลายแป้งมันสักนิดนึง
ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวคนไว้ให้
นี่พี่ต้น
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคแล้วก็เราเทแป้งมันลงไปนิดนึงนะครับ
ทีละจึ๊กทีละจึ๊ก
ตีให้เหนียว เสร็จปุ๊บเรียบร้อยพี่ต้นขอไก่มาเลยเทเลยครับ
เย้
เสร็จปุ๊บเราก็ซอยต้นหอม
ให้มันมีความแบบเขียวๆหน่อยนะ ตัดกับไอ้สีของไก่ที่มันเคลือบด้วยซอสนะ
ใช่พี่ต้น ปุ๊บนะครับโรยต้นหอมเข้าไป นี่ใส่
งาช้าง
งาขาว
อ๋อกูนึกว่างาช้าง
เสร็จเรียบร้อยครับพี่ต้นไก่ป๊อปซอสพริกเผา มาเลยพี่ต้นลองชิม
มา นี่เอาชิ้นเบ้ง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 
โอ้ยล่วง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  เป็นไง
แม่วิภาครับ น้ำพริกเผาแม่วิภา เด็ดจริง
ไก่ป๊อปเราทอดกรอบๆนะ แล้วก็ไปเคลือบกับน้ำซอสที่เป็นน้ำพริกเผา มันจะมีความเผ็ดหอม
พอมันเอามาคลุกเอามาผัดหรืออะไรเงี้ยมันครบทุกรสจริงๆ
ลองทำกันดูครับแล้วก็ติดตามกับรายการรสสำเร็จครับทาง channel ลงพุง เว็บไซต์ longpung.com และทาง Facebook YouTube Instagram ครับผม
ครับผมก็หรือว่าท่านใดมีข้อติชมข้อแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วดูว่าคลิปหน้าเราจะทำเมนูไหนมาฝากเพื่อนๆครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ